ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัล โหล
Let's head to Science Center.
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
Help!
Go go โอ้ยหัวเลยทั้งเครื่อง
Marked a location.
บนหรือล่าง
บน
ได้
อืมบ่มี
<laughs> ได้ บนหรือล่างตกล่างเป๊ะเลย
ก็สิถือนี่เด้อ
ไม่โดนหรอก ไม่มีใครลงกับเราเลย ไปไหนหมดอ่ะ
บ้านแล้ว
เอาหยิบปืนหมดแล้ว ฝุ่นลงตารางกับพี่
เอเคดีบาย
ดีแต่มันดีด
เอา กาคือเก่าบ่
ดีดดีด
กาบ่ดี
มีคุณสามหายเอาปะ
โอ้
โอ้โห
เดี๋ยวคู่สองคู่เก่า คู่ทูคู่สอง
เอ เค มันปืนแรง
อยู่เงียบกัน
มีมาแล้ว
อืม เจอคู่สาม
อยู่กับเพ่มาเอา อ่ะ คูณสาม
ยัง บ่หลายเดียว
เอาวะ
เดี๋ยวเรา บ่ บ่ไม่ลง
อืม อยู่ด้านล่างเราจะไปเฮ็ดมัน เฮ้ยมีตัวมาข้างบน อยู่บนมาวะ
ขาเป็น
กำลังจะขึ้นที่สูง
จะบอกนะ
มองไม่เห็น มันอยู่ไหน เฮ้ยออกมาซะ ออกมาเดี๋ยวนี้ มันมีโดดไหมโอเค เฮ้ย
อืม อืม มันจะทำแล้ว
โอ้ยอยู่ตาราง
เบิ่งให้ได้เด้อ อ้ออยู่ทางไหน
เฮ้ย
ก็ถือดิ
ถืออยู่
อยู่ตารางนะ
เออ
มันจะไปทางไหนมาเลยมาแล้ว
เสียใจด้วยวะ
ไปไหน
อืมนิดเดียวกัน
เสียงกูเจอกูเจอ
เสียดายอยู่ระวังเด้อ โอ้นั่น ตาย
กูบอก
มันยังเหลืออยู่ข้างล่างยังเหลืออยู่
มันเป็นข้างล่างดิ
ไอ้ รางทั้งทั้งนี้นะ
Watch out!
น่ะทั้งเสียงปืนอ่ะ
Marked a location.
อันตัวยิงอยู่นี่ไปใช่วะ
ขึ้นมา
ไปเดี๋ยวเข้าวงเข้าวงดีกว่า
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เข้าวงเข้าวงไป
ขึ้นมา
มามามา ไปไปเหี่บักทั้งล่างนี่
มามาเจอแล้วเจอ
ตามพี่มาน้อง
แล้วเจอแล้ว ตามนี้แน่นอน
มันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เอา เก็บของ
ตัวนี้ตัวนึงตัวนึง
หืม
ลมเนี่ยมันลมกับแบบนี้
ป้าป้าวงมาแล้ววงมาแล้ว เอาเขา เดี๋ยวเขาลำบาก มาทางขวาเด้อ มาผีเด้อ
Watch out!
อู้
คนคนคน
อู้ อ่ะ ถ้าขาตัวที่มันเป็นอันดับสุดท้ายมันจะแบบ อ้าว
เข้าวงเข้าวง เข้าวงเข้าวง
Watch out!
เข้าวงก็เถอะเข้าวงก็เถอะ โอเคชิดเนินนี้ไว้ มีตัวหลังตัวนึงว่าท่านตายเลย หรือมันตายแล้ววะ ไปชิดชิด ชิดบ้านชิดบ้าน
Watch out!
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ดูหกบาท
คิดบ้านนะ
Watch out!
เห็นอะไรแวบๆเดี๋ยวเดี๋ยว เอาโมเมนสวยแล้ว
เอานั่น โอ้ เข้าใจบ่
เย็ดเคไปก่อน
จ้า
อยู่ไหน
Marked a location.
คนบ่
บ่บ่
คนบ่
บ่
โอ้ยบ่ได้ยิน แต่ลึงอุ้ยหน้าจอดับ มาแล้ว
อยู่ไส บ่อยู่
ทาง airdrop ทาง airdrop อย่าไปอย่าไป เขาเห็นเขาอยู่สูงเขาเห็น บ่ทาง airdrop นะ
Watch out!
ได้ยินเสียงมาทางนั้น นั่นน่ะนั่นน่ะ เอาดิเอาดิ
อ๋ออ่านก็
Marked a location.
โอเคเห็นอยู่เห็นอยู่ ยิงไม่ได้ตอนนี้ เหลือสอง หน้าจอฉันมอด
ไปหาบ่
เออยิ่งคำไวก็ได้วะ โอ้ยยังมีระเบิดดิ
Marked a location.
ไปยังไง มีทางมา
ใช่ปะ
อืม
เอาชนะเฉยไปเติงเหรอ เออมันไปเติงนี่คือไว้เถอะ
เอามันเป็นแนวมาหัน
เออ ไปแต่ตัวไหนลูกพี่เสร็จแล้วหนูอยู่ไหน
เอาขาสองเลยสิมาหัน
ใช่ตัวเดียว ตัวเดียวครับผมมาฉลองกันเถอะเร็ว
We're the best. We are number one.
เย้ เย้เย้เย้ เย้เย้เย้ นี่อ่ะ โอ้สีคือเจียมนี่วะ ตัวนี้จอมันนั่นนี่ โอ้โห ก็ได้กินไก่ไปแล้วฮะ รางวัลกินไก่ของเราอยู่ไหนเอ่ยดมดากครับดมดากดมดากหน่อยเร็วเร็วอย่าไปไหนอย่าไปไหนขอดมดากหน่อยขอ ขอดมดากหน่อยขอดมดาก ขอดมดากหน่อยดม
อ้าว มาหันจะไม่เจ็บ
อืม
มอง
อืม